สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้าน Morgen Casual Restaurant เป็นร้านอาหารที่เน้นผลิตภัณฑ์ทางด้านไส้กรอก สไตล์เยอรมัน และภายในร้านยังมีอาหารอีกมากมายให้คุณได้ลิ้มลอง เดี๋ยวเราเข้าไปชิมและพูดคุยกับเจ้าของกิจการร้านอาหาร Morgen Casual Restaurant กันเลยดีกว่าครับผม ไปครั
Der Himmel nur, blau und weiß ist unsere Fußballgarnitur.
บ
Blau und weiß ist, ja, der Himmel nur, blau und weiß ist unsere Fußballgarnitur.
ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณพัชรวดีหมื่นนิกร เจ้าของกิจการร้าน Morgen Casual Restaurant เดี๋ยวเราไปพบกับคุณพัชรวดีเลยครับคุณพัชรวดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าภาพรวมของ Morgen เนี่ยทำอะไรครับ
ก็เป็นร้านอาหาร premium Western food นะคะที่มีไส้กรอกเยอรมันเป็นสินค้าหลัก แต่ไม่ได้แปลว่าเราเป็นร้านขายไส้กรอก เรายังมีตั้งแต่ซุปสลัดข้าวสปาเกตตี้สเต็กขาหมูเยอรมัน
โอ้
spare rib baby chicken โอ้เยอะมาก แล้วก็มีบุฟเฟ่ด้วยนะคะสำหรับคอ sausage lover บุฟเฟ่12 ไส้กรอก 12 ชนิด แล้วมี side dish อีกสารพัดอย่างนะคะ มีให้ทานที่สาขานี้มอร์เกนที่เอสพลานาดรัชดา
ปัญหาและอุปสรรคในช่วงแรกที่เราเจอเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
ก็แน่นอนว่าอันแรกเลยก็คือแบรนด์มอร์เกนเป็นแบรนด์ใหม่ คนก็ยังไม่รู้จักนะคะ
อืม ครับ
บางทีเดินผ่านหน้าร้านแล้วก็เอ๊ะร้านนี้ขายอะไรเป็นร้านขายไส้กรอกอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอุปสรรคของเราก็คือว่าเราจะต้องพยายามดึงให้ลูกค้าเข้ามาลองใช้บริการ เพราะว่าเมื่อลูกค้าทานไส้กรอกเราเนี้ยเราแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนจะรู้สึกเลยว่าโอ้รสชาติมันไม่เหมือนที่เขาเคยทานทั่วๆไป มันพรีเมียมมาก มันเนื้อแน่นมาก แล้วก็รู้สึกถึงคุณภาพหมูเป็นหมูนะคะ แล้วก็บางตัวเนี่ยก็โอ้เป็นไส้แกะที่กัดเปาะ
แล้วอย่างนี้กระแสตอบรับในช่วงแรกของลูกค้าที่เข้ามาทานนี่เขาเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ถ้าลูกค้าที่เคยทาน Easy รู้จัก Easy อยู่แล้วเนี่ยก็จะเขาจะอ๋อ Easy มาขยายธุรกิจในรูปแบบนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็ดีนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่รอไส้กรอกแบบเดิมๆสมัยที่เราเปิดเป็นEasy
อืม
Family Restaurant เนี่ยก็happy มากที่จะได้ทานไส้กรอกกลุ่มเดิมนั้นอีก เพราะว่าไส้กรอกพรีเมียมแบบนี้นะคะ ถ้า ชิ้นบางๆเล็กๆแบบนี้ถ้าเราไปขายในตลาด mass ที่เป็น kiosk เล็กๆสมมติชิ้นละ40ลูกค้าก็จะรู้สึกว่ามันแพงแต่ลูกค้าที่ทานเป็นจะรู้ว่ามันคุ้มมากมันพรีเมียมมากมันไม่ได้เหมือนในท้องตลาดทั่วไป
ใช่ครับ ทั่วไปครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ ลูกค้าตอบรับค่อนข้างดีเพียงแต่ช่วงต้นที่บอกว่าอุปสรรคอาจจะมีนิดหน่อยว่าลูกค้าไม่กล้าเดินเข้าร้านเราก็มีโปรโมชั่นออกไปให้เรียกลูกค้าเข้ามาลองไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นอาจจะทานอาหารแถมน้ำหรือแม้กระทั่งแรงสุดซื้อ1แถม1
อืม อืม
อยากให้ลองนะคะหรือเรามีเมนู บุฟเฟ่ ให้ลองทานวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย199ก็เริ่มทานได้ละนะคะ มีหลากหลายเมนูให้เลือกอยากให้ลองทานไส้กรอกของเราดูเป็นต้นนะคะมันก็
อื ม
แต่โดยรวมแล้ว feedback ค่อนข้างดี
ผมทราบมาว่า Morgen เนี่ย เปิดเป็นแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามว่ามีทั้งหมดกี่รูปแบบแล้วก็รายละเอียดอะไรยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะ Morgen มี2รูปแบบนะคะก็คือจะมีการลงทุนระดับ ย่อมเยาวกว่ากับระดับที่สูงกว่าโดยที่เราจะเลือกว่า Morgen แบบไหนจะเปิดที่ไหนเนี่ยดูที่กลุ่มลูกค้าเป็นหลัก
อืม
ถ้าเปิดในห้างหรือว่าพื้นที่ที่ทำเลที่ มีลูกค้ากลุ่ม B กลุ่ม C กำลังจับจ่ายอาจจะหัว100กว่าบาทอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะแนะนำให้เปิด Morgen by Easy พื้นที่ประมาณ70ตารางเมตรก็เปิดได้นะคะใช้งบลงทุนเริ่มต้นรวมค่าแรกเข้าแล้วด้วยเนี่ยนะคะค่าแฟรนไชส์ฟรีแล้วเนี่ยก็ประมาณ2.5 ล้านขึ้นไปได้ทั้งร้านเลยนะคะตกแต่งเสร็จมีเฟอร์นิเจอร์มีเครื่องครัวเรียบร้อยกับอีกแบบหนึ่งที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อืม ครับผม อืม
Morgen Casual Restaurant อันนี้จะใช้พื้นที่ใหญ่100กว่าตารางเมตรถึง 200กว่า
อื มครับผม
แล้วก็ตกแต่งหรูหราอย่างเนี้ยที่เรามีโซฟา มี chandelier นะคะมีการตกแต่งอลังการมากขึ้นแล้วก็เมนูที่เยอะกว่า กับระดับเมนูที่สูงกว่า
อืม
แบบนี้อาจจะลงทุนมากกว่าหน่อยก็คือว่าเริ่มลงทุนที่5ล้านบาทนะคะ
อ๋อครับแล้วอย่างนี้ Morgen เองเนี่ย เปิดมาทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับตอนนี้
เนื่องจากเป็นแบรนด์ใหม่ของ Easy นะคะเราเพิ่งมี8สาขานะคะแล้วก็กำลัง
อืม
มองหาพันธมิตรทางธุรกิจในการขยายแฟรนไชส์ต่อนะคะเพราะว่า Morgen สามารถเปิดได้ ทุกที่ที่มีกลุ่มลูกค้าที่เป็นครอบครัวทันสมัยแต่ปัจจุบันไส้กรอกก็คือตอบโจทย์ลูกค้าหมดตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่
ใช่ครับผม
นะคะกลุ่มอย่างกลางวันเนี่ยกลุ่มคนทำงานก็ทานได้
อื
ค่ะกลุ่มเย็นๆจะมี
ม
คุณผู้ชายหรือคนทำงานมาดื่มเบียร์ทานไส้กรอกทานขาหมู
อืม
Nur du sollst heute siegen, Eintracht vom Main.
แล้วอย่างเงี้ยแผนการในอนาคต3-5ปีข้างหน้าเนี่ยวางไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะเราก็จะมีการพัฒนาต่ออยู่แล้วนะคะ Morgen เองเนี่ยเราต้องมีการสร้างแบรนด์เพิ่มขึ้นแล้วก็หนึ่งในการที่จะให้คนรู้จักเนี่ยก็คือการขยายสาขาอย่างที่เรียนว่าเรากำลังมองหาพันธมิตรทางธุรกิจที่อยากจะ คือมีแฟรนไชส์ซีในการที่จะขยายสาขา Morgen มากขึ้น ยิ่งขยายมากคนก็จะรู้จักแบรนด์มากขึ้นเนี่ยแล้วก็
อืม
การขยายสาขาทั้งในประเทศต่างประเทศนะคะก็เป็นแผนที่เราจะไปในระยะ 5 ปีนี้
อยากจะให้พูดถึงหลักการบริหารธุรกิจที่เรา ยึดถือมาทำให้กิจการเรา มีความก้าวหน้าได้ถึงขนาดนี้ครับผม
ค่ะ การเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าการทำธุรกิจทุกอย่างนะคะก็คงไม่มีอะไรที่มันง่ายหรือว่าคงไม่มีใครทำอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคต้องฝ่าฟัน การทำธุรกิจเนี่ยเราจะต้องขยันอดทนนะคะแล้วก็คิดเยอะต้องมีการพัฒนาต่อยอดธุรกิจไปเรื่อยๆนะคะตลอดเกือบ 20 ปีของแบรนด์ Easy ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการพัฒนาตลอดพัฒนารูปแบบธุรกิจบางอย่าง ในแง่ของการตลาดเนี่ยมันมี life cycle มีขึ้นมีลงเราก็ต้องพัฒนาต่อหลายครั้งเราเจอวิกฤตแต่เราปรับให้เป็นโอกาสนะคะแล้วก็สู้กับทุกอุปสรรคทุกปัญหาแล้วเราจะยึดถือคำว่าปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้แบกแก้ด้วยวิธีการ 1 2 3 4 ลองวิธีการที่ 1 ก่อนถ้าไม่ได้ไปแผน 2 ไปแผน 3 ไปแผน 4ทำให้ดีที่สุด
อืม ครับ
แล้วเราเชื่อว่ามันจะมีคำสอนที่บอกว่าการกระทำเป็นของมนุษย์ความสำเร็จเป็นของพระเจ้าก็คือ เราทำให้ดีเถอะแล้วเดี๋ยวพระเจ้าก็จะประทานให้เราประสบความสำเร็จ
ครับผมอย่าลืมนะครับปัญหา มีไว้แก้นะครับผมไม่ได้มีไว้แบก สู้อย่างคุณพัชรวดีคิดให้ออกแล้วกิจการคุณจะเจริญรุ่งเรืองคล้ายๆกับมอร์เกนครับผมวันนี้ขอบคุณคุณพัชรวดีมากครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ